สวัสดีครับ วันนี้นะครับสถาบันYellowการบัญชีก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอยู่หนึ่งเรื่องนะฮะจากประสบการณ์ที่เราเข้าไปให้บริการกับลูกค้า คือตอนนี้เรา ให้บริการสอนบัญชีกับลูกค้าเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเราเข้าไป ยังออฟฟิศลูกค้าเลย เวลาเข้าไปเนี่ยเราก็จะเข้าไปสอนจากเอกสารจริงของเขาเลย และปัญหาของเขาเลย มันก็มีหลายเคสเลยในการที่เราไปเจอลูกค้า เช่น บางเคส ลูกค้าถูกพนักงานบัญชีโกง เราก็เข้าไปวางระบบให้เขาใหม่
อือฮึ ค่ะ
บางครั้ง เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปสอนเขาเนี่ย แต่ผลปรากฏว่าสอนไปสอนมา เขามีความรู้มากขึ้น แล้วเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมามันผิดพลาด
ค่ะ
เขาก็เลยจ้างให้เราเนี่ยมาช่วยตรวจสอบให้เขาทุกๆเดือน
ค่ะ
อ่าอันนี้เราก็เข้าไปสอนแล้วเราก็ได้งานเข้ามาเพิ่มเป็นที่ปรึกษานะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
หรือบางเคสเข้าไปแล้วเข้าไปสอนแล้วเนี่ย ถูกใจ ก็เลย ให้เราเนี่ยทำบัญชีเลย คือไม่ทำเองแล้ว
ค่ะ
ให้เราทำบัญชีเลย แต่เคสที่ อยากจะมาเล่าที่สุดสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าไปเจอเคสนี้ฮะ ก็คือเข้าไปแล้วแล้ว สอนไปสอนมาลูกค้าบอกว่า เนี่ยทำไมเงินมันหายไป หรือทำไม ข้อมูลตรงนี้มัน ไม่เหมือนกับที่สอนเลยอะไรเนี้ย คุยไปคุยมาก็พบว่าพนักงานบัญชีคนเดิมเนี่ยเขาทำความผิดพลาดให้กับบริษัท
ค่ะ
ก็คือว่าเขาเข้ามาทำงานเนี่ยแหละก็คุยกับเจ้าของกิจการ ส่วนมากก็เป็น เอ เอฟ อี เนี่ยนะครับ ก็คุยกันถูกคอก็รับจ้าง เข้ามาทำงานแล้ว
ค่ะ
ก็จ้างด้วยราคาแพงๆเนี่ยครับ เงินเดือนราคาแพงๆเขาเขาบอกว่าเขาทำได้
ค่ะ
พอผลปรากฏว่าทำไประยะเวลาหนึ่งเนี่ย แล้วเขาก็จะขอลาออกครับ
อืม
ก็คือทำมาสัก ห้าหก เดือนแล้วลาออก
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งความเสียหายให้กับบริษัท
ค่ะ
แล้วถามว่าทำไมเขาถึงต้องลาออก
ก็เพราะว่าตอนสิ้นปีหรือตอนสิ้นปีมาเนี่ยนะคะก็จะมี ผู้ตรวจสอบบัญชีมาตรวจสอบบัญชีของเขาที่เคยทำไว้นะคะเพราะณตอนนั้นที่เขาตรวจสอบเนี่ยเขาก็จะพบว่าบัญชีที่ทำอยู่เนี่ยผิดพลาด
อืม
นะคะ
เขาก็เลย ทำสักพักหนึ่ง
ค่ะ
ก่อนครบ สิบสอง เดือนเนี่ย
เขาก็จะลาออกก่อน
แล้วก็ลาออกเอ่อ ลาออกก่อน
ค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามของเขาที่เขาว่าไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วลาออกเสร็จ ไอ้ความเสียหายค่าปรับ มันก็จะไปตกกับเจ้าของกิจการ
ค่ะถ้าเกิดไม่แก้บัญชีใหม่
อืม ถ้าไม่แก้บัญชีใหม่ดังนั้น เราก็จะเห็นว่าเนี่ยที่เราเข้าไปในออฟฟิศต่างๆเนี่ยก็จะเจอปัญหาอย่างนี้หมดเลย
ค่ะโดยส่วนใหญ่
ใช่ไหม โดยส่วนใหญ่นะฮะ เพราะว่ามันมีคนที่บอกว่าตัวเองทำบัญชีได้ แต่แล้วก็ทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าปิดบัญชีเป็น แต่แล้วก็ปิดบัญชีไม่เป็น
ค่ะ
แล้วก็รีบชิ่งออกก่อนที่จะถึงช่วงปิดบัญชี
ค่ะ
เออ แล้วเราก็มาให้บริการตรงนี้นะครับ การให้บริการของเราอาชีพใหม่ก็คือว่า เข้าไปแก้ไขข้อผิดพลาดให้กับบริษัทลูกค้า ในเคสต่างๆที่เกิดขึ้นกับบริษัทลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ บางสถานการณ์นะคะ คนที่มาเรียนกับเราเนี่ยก็จะมีแบบ อีกแง่มุมนึงนะคะ ก็คือ ทำบางทีเนี่ยติดปัญหาไม่แน่ใจ นะคะ ก็จะมาซื้อคอร์สกับเรา แล้วก็ให้เราเข้าไปดูเอกสารของของเขาเองเลยนะคะ ว่าอ่ะเดี๋ยวพี่จะเขียนตรงคำถามตรงนี้ตรงนี้ไว้นะ ถ้าเราเข้าไปเนี่ยสถาบันYellowเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะถามเลยว่าตรงนี้ตรงนี้เนี่ยทำยังไง ถ้าเขาทำอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ อย่างนั้นก็มี
อืม
นะคะ หรือบางทีเนี่ย เขาทำตรงนี้ไม่ได้ สอนเฉพาะตรงนี้ของเขาอย่างเดียวพอเลย ที่เหลือเขารู้หมดแล้วไม่ต้องสอน อย่างนี้ก็มี
อืม อืม
นะคะ
หรือบางที จ่ายเงินสิบห้าชั่วโมงสำหรับเรียน แต่ว่าพอเราเข้าไปคุยเขาแค่ชั่วโมงเดียวเขาบอกพอแล้ว พี่อยากรู้แค่นี้แหละ
ใช่ค่ะ
คืออาจจะเป็นคนรวยนะฮะ <laughs> เขาเขาก็ไม่แคร์ คือเงินแค่นี้เขาคิดว่าเขาอยากได้ความรู้แค่นี้พอใจแล้วนะ ก็มาจ่ายเงินให้เรา
ค่ะ
บางคนมาขอให้เราช่วยเขียนเอกสารให้หน่อย แล้วก็เขียนให้แล้วก็ ไม่เอาอะไรมากก็ ส่งงานให้แล้วก็จบ ขอแค่นี้บางที บางทีเราเหมือนเรามีอาชีพเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับการทำงานของเขาอะ
<laughs> ค่ะ ก็ ก็จะบอกในคลิปนี้นะคะว่าคลิปการสอนบัญชีภาคปฏิบัติด้วยเอกสารจริงเนี่ยบางทีก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเอกสารจากจากทางสถาบันYellowจริงๆเลยนะคะ
อืมครับ
อาจจะเป็นเอกสารของทางลูกค้าที่เตรียมไว้แล้วแล้ว พบว่าไม่รู้ว่าเอกสารแบบนี้ที่เขากำลังมีอยู่ที่ลูกค้ากำลังมีอยู่เนี่ยจะลงบัญชีแบบไหนจะลงแบบใดจะเข้าไปที่เมนูอะไรนะคะ
อืม
ก็อย่างนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกัน โดยซื้อเป็นคอร์ส สิบ ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมงกับเราก็ได้
อืม
นะคะ
ครับ อันนี้ก็ มาเสนอขายสินค้า
ค่ะ
ขายบริการนะฮะว่าตอนนี้เราทำอะไรบ้างบางบางสิ่งบางอย่างบางทีเราทำไป ผลปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมัน เราคิดว่าเราจะเอาดีทางด้านนี้แต่ผลปรากฏว่ามันไปได้ดีอีกด้านหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
<laughs> ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าของกิจการนะครับที่กำลังประสบปัญหานะฮะแล้วก็ยังไม่รู้จะทำยังไงกับระบบเอกสารระบบการเงินระบบการคำนวณต้นทุนของกิจการก็ติดต่อมาที่สถาบันYellowการบัญชีนะครับเรามีทีมงานของเรานะฮะก็คือคุณเจี๊ยบเนี่ยแหละฮะจะเข้าไป แก้ไขปัญหาดูแลระบบให้กับคุณ
ค่ะ หรือ สำหรับใครที่มีปัญหาอยู่ซึ่งเป็นพนักงานบัญชีนะคะ มีปัญหาอยู่บางอย่างที่ยังไม่มั่นใจที่ไม่รู้จะถามใครก็ติดต่อมาทางเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามให้
อืมหรือจะมา
ค่ะ
สู่รายการอาจารย์มโนพบปัญหาก็ได้นะฮะ
ค่ะ หรือทิ้งคำถามไว้เดี๋ยวเราจะตอบให้ก็ก็ได้เหมือนกันนะคะ
อ่าครับ
ค่ะ